อ๋ออะไรครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ The Boy Game นะครับ ก็ตามชื่อคลิปนะครับ ผมก็จะเลื่อนไปแจกวันศุกร์นะครับ แต่อย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง dislike หรืออย่าพึ่งอะไรครับว่าเอ้ยลีลาอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ก็ดูนะครับคือหนึ่งครับ ก็ผมแจกสามร้อยทูใช่ไหมครับ ดูครับคนคอมเมนต์ขนาดนี้ครับคนกดไลค์ขนาดนี้ครับ คือผมไม่ได้จะถ่วงเวลาอะไรครับ คือผมจะแจกจริง ๆ ครับ แต่ประเด็นคือว่าเนี่ย ผมแบบให้คนมาโปรโมทใช่ไหมครับ ให้คนมาโปรโมทว่ามีกิจกรรมนี้อยู่ ให้คนจากช่องเขาเนี่ยนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ ใครที่มาเพิ่งมาช่องผมนะครับ ก็อ่านกติกาใต้คลิปนะครับผม แต่ไม่ใช่คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่แล้วครับ ใครที่ว่ากดไลค์กดแชร์อะไรไม่ต้องมากดคลิปนี้นะครับ คลิปนี้คือมาชี้แจงเฉยๆครับ ว่าทำไมเลื่อนวันนะครับ แล้วก็ฝนตกด้วยครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม คือว่านี่นะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ คือผมไม่ได้อยากให้ถึงแบบว่ายังไงล่ะคือไม่ได้อยากให้ถึงสามร้อยไลค์จริงๆครับ แต่คนมันน้อยเกินไปครับ คือผมก็ให้พี่เขานะครับมาโปรโมทครับ ก็รอครับผม คือผมให้พี่เขาโปรโมทตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่พี่เขายังไม่ว่างครับผม รออีกสองวันไม่เป็นไรครับ คือว่าเอาง่ายๆถ้าคุณจะได้ยังไงคุณก็ได้ครับ คือไม่ต้องมาคอมเมนต์ใหม่ ไม่ต้องมาแชร์อะไรคลิปนี้นะครับ คืออยากให้รู้ว่าถ้าวันนี้เนี่ย สมมติถ้าผมเงียบไปก็จะมาด่าผมอะไรใช่ไหมล่ะ ก็คือคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ไปครับ รอไปครับ เดี๋ยวก็ได้ครับผมก็นะครับ ก็คลิปคลิปนั้นแหละครับ คือใครที่มาดูคลิปนี้แล้วกดแชร์กดไลค์ไม่ต้องนะครับ ไปที่คลิปที่แล้วนะครับ กดเข้ามาที่ช่องผมแล้วก็ไปอีกคลิปที่แล้ว ที่เขียนว่าแจกสามร้อยทูครับนั่นแหละครับ ไปกดนะครับ กดติดตามครับ กดติดตามช่องครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้รู้ แล้วก็กดไลค์คลิปนั้นนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปนั้นใน Facebook ครับ เป็นสาธารณะ แล้วก็ทิ้งชื่อ Facebook ไว้ด้วยนะครับผมก็จะดีนะครับ แล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ครับ ในคอมเมนต์ครับ แล้วก็บอกครับว่าคิดยังไงกับช่องผมนะครับ รู้สึกยังไงกับช่องผม แล้วก็วันศุกร์นะครับผมใครได้ก็เดี๋ยวนั่นแหละครับ เหมือนในคลิปที่แล้วครับ ก็จะโทรไปเซอร์ไพรส์เลยนะครับ ว่าคุณนั้นได้สามร้อยทูอะไรทำนองนั้นแหละครับ ก็วันนี้มาชี้แจงเฉยๆครับ วันศุกร์แจกแน่นอนครับ อย่าเพิ่ง dislike อย่าเพิ่งโวยวายอะไรนะครับ คือว่าแบบก็มันน้อย คนมันน้อยจริงๆอะครับ คือรอวันศุกร์ครับ ต่อให้วันศุกร์อะคนหายคน dislike อะไรก็ช่างครับ คนลบคอมเมนต์อะไรก็เรื่องของคุณครับ ยังไงผมก็จะแจกอยู่ดีครับ วันศุกร์ผม ไม่แจกไงขอให้ช่องผมโดนปิดเลยก็ได้ครับ ก็ไม่ได้ลีลาหรืออะไรจริงจังนะครับ ก็จะแจกจริงๆครับ แต่คนมันน้อยครับ ก็วันศุกร์ครับผม แจกแน่นอนครับ ผมก็ขอสัญญาไว้เลยนะครับ ก็ถ้าเรื่องนี้ผมอะไรไม่แจกจริงๆ ก็เลิกติดตามผมหรืออะไรไปได้เลยนะครับ ก็บอกเขาว่าผมแจกจริงๆครับ ไม่ได้ลีลาหรืออะไรครับ ก็ขอบคุณครับผม ก็ยังไงคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยครับ แต่ว่ากติกาก็ไปอ่านในคลิปที่แล้วนะครับ ทำอ่านั่นแหละครับ ทางที่ดีทิ้งชื่อเฟซไว้ด้วยก็ได้ครับ วันศุกร์มาแจกแน่นอนครับผม